บรรยากาศโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้า Exit B-Boy วันนี้ผู้โดยสารเริ่มมากันแล้วนะฮะช่วงบ่ายๆไปชมกันเนี่ย ผมเดินทะลุเข้ามาด้านหลังตม.เรียกว่าก่อนตม. Passport Control International Arrival ดีกว่านะฮะกับบรรยากาศของผู้โดยสารที่ทยอยเข้ามา ในโถงอาคารผู้โดยสาร Main Terminal อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมเลือกที่จะเดินมาต่อที่ gate International Arrival Gate E นะครับซึ่งมีเที่ยวบินของสายการบินโซนอินเดียนะครับผมไม่แน่ใจ Vistara Airlines หรือเปล่านะครับกับผู้โดยสารโซนอินเดียนะครับที่กำลังทยอยออกจากเครื่องบินนะครับลงมาที่ gate โซน E นะครับเพื่อเข้าไปในตัวอาคารด้านหน้านะครับทุกคนคือ gate E1 นะครับมีผู้โดยสารอินเดียทรงอินเดียนะครับเที่ยวบินจากอินเดียนะครับกำลังเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ลงเครื่องที่ gate นี้ฮะ จริงๆถือได้ว่า gate E เป็น gate ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะมีทั้งหมด10 gate ย่อยนะครับก็มีโอกาสที่เครื่องบินจะมาใช้งานที่ gate ฝั่งทิศตะวันตกคือ gate E นี้อยู่เรื่อยๆเลยนะฮะ ผมกำลังเดินตามกลุ่มผู้โดยสารเพื่อกลับเข้าไปใน Main Terminal ไปดูบรรยากาศข้างในกันต่อเลยฮะ และในช่วงนี้เราจะเห็นบรรยากาศของกลุ่มผู้โดยสารทรงอินเดียที่เดินทางเข้าไทยมาและเข้ามาสะสมอยู่ในอันดับที่3นะครับซึ่งถือว่าสูงพอสมควรนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประเทศไทยฮะ เราเดินกันจนมาถึงทางแยกนะครับ Intersection International Arrival ฝั่งทิศตะวันตกของ gate EFG นะครับซึ่งในโซนนี้นะครับมีร้านค้าเคาน์เตอร์ขายซิมเคาน์เตอร์แลกเงินเปิดปกติแต่ร้าน Duty Free อย่างที่เราทำคลิปไปก่อนหน้านะฮะก็คือปิดทั้งหมดของ Duty Free ขาเข้านะครับ ด้านหน้าคือทางเข้าตม.หมายเลข3นะครับใกล้ๆกับฝั่งทิศตะวันตกนะครับมีกลุ่มผู้โดยสารกำลังทยอยเข้าไปในโถงสายพานรับกระเป๋าและ Passport Control แล้วนะฮะ ออกจาก Passport Control มาเจอโถงสายพานรับกระเป๋าเราต้องมาดู Baggage Claim Belt กันก่อนนะครับซึ่งในช่วงนี้เที่ยวบินค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่ก็จะมีหลายๆโซนที่เดินทางมาจากโซนอินเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Vistara Airlines จากมุมไบนะครับออกรับกระเป๋าที่สายพาน 20 นะครับเดินทางเข้ามาบ่าย 2 7 นาทีนะฮะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้นะครับก็จะมีเที่ยวบินที่เดินทางมาจากโซนอินเดียพอได้เหมือนกันนะฮะสายพานที่ 17 นะครับทุกคนเดินทางมาจากออ Vistara Airlines อีกแล้วนะครับจากนิวเดลีนะครับมาถึงบ่าย 2 16 ไม่แน่ใจรับกระเป๋าออกไปกันหรือยังนะ และอีกหลายๆสายการบินนะครับจากทั่วโลกนะฮะที่เดินทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงนี้มาแบบจุกๆเกือบจะทุก 5 นาทีเลยนะฮะ ตอนนี้ผมเห็นแวบๆนะครับสายพานที่ 20 กำลังมีผู้โดยสารมารอรับกระเป๋ากันเลยนะครับ Vistara Airlines UK 123 นะครับจากมุมไบนะครับน่าจะแชร์ flight กับ Air India ด้วยนะครับขึ้น First Bag แล้ว และแล้วนะครับยังอยู่นะครับ Vistara Airlines จากนิวเดลีกำลังขึ้น First Bag นะครับกระเป๋าน่าจะยังทยอยออกนะครับแต่ผู้โดยสารมารอกันแล้วนะครับที่สายพาน17นะฮะ เราออกกันมาแล้วที่ Exit B-Boy นะครับชั้น 2 ประตู 5 ต่อประตู 6 นะครับกับจำนวนผู้โดยสารที่รออยู่ในโถงประมาณนึงนะครับ และถึงแม้ว่าผู้โดยสารทรงอินเดียนะครับจะเข้ามาในไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอยู่ในอันดับ 5 นะครับ แต่เมื่อเทียบจำนวนสะสมรวมแล้วถือว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวอินเดียที่เดินทางเข้าไทยตอนนี้อยู่ในอันดับ 3 นะครับมีตัวเลขสะสมอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านคนนะครับ ซึ่งถือได้ว่าในช่วงนี้นะครับนักท่องเที่ยวผู้โดยสารชาวอินเดียนะครับที่เดินทางเข้าไทยก็เดินทางเข้ามาในประเทศไทยไม่น้อยเลยนะฮะ ซึ่งถือว่าจำนวนนักท่องเที่ยวอินเดียที่เดินทางเข้าไทยมาไม่น้อยเลยทีเดียวและไม่รวมถึงนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนนะครับที่เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะครับและข้างหน้านะกรุ๊ปทัวร์ยังเข้ามาในช่วงเวลาบ่ายๆต่อเย็นๆแบบนี้ด้วยนะฮะ เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้น่าจะได้เห็นบรรยากาศพี่เขาเดินผิดฝั่งนะจริงๆจะต้องเดินสไตล์กรุ๊ปทัวร์นะครับต้องเดินมาออกที่ชั้น 2 มาเข้าที่ชั้น 2 ประตู 7นะพี่อันนั้นจะเดินไปชั้น 4ประตู 4 นะครับเดินย้อนกลับมาแล้วไม่เป็นไรครับเดินย้อนกลับมาได้เสมอนะฮะ และแล้วนะครับเส้นทางที่ถูกต้องของกรุ๊ปทัวร์นะครับทุกคนออกจาก Exit B-Boy ขวามือข้างหน้านะครับผ่านประตู 6 เข้ามาอุ้ยมากันเยอะจังผมไม่แน่ใจจีนหรือไทเปนะเซตนี้นะฮะแล้วมาเข้าในตัวอาคารที่ชั้น 2 ประตู 7 ข้างหน้าครับ จริงๆคลิปนี้ผมอยากมาติดตามเที่ยวบินผู้โดยสารทรงอินเดียที่เดินทางเข้าไทยแต่อดใจไม่ได้เวลาเห็นกรุ๊ปทัวร์โซนจีนนะครับที่เดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิแบบนี้ก็อย่างคับคั่งมากๆฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประเทศไทยนะครับขอให้มา enjoy ที่นี่กันได้นะครับแต่ข้างหน้าทุกคนโหมากันเป็นทีมเป็นทัพใหญ่มากๆเลยเป็นกรุ๊ปทัวร์โซนเวียดนามนะครับ เข้ามาบ่อยไม่แพ้กันส่วนใหญ่กรุ๊ปทัวร์เวียดนามจะมาช่วงเที่ยงนะตอนนี้เวลาประมาณสัก เย็นๆนะครับ <laughs> เย็นๆเลยนะครับถือว่าเข้ามาเกือบทุกช่วงเวลาเลยนะครับยินดีต้อนรับเช่นกันครับกำเอิญทุกท่านฮะ และแล้วนี่แหละฮะพี่อินเดียเราก็เข้ามานะครับกับกลุ่ม ผู้โดยสารกรุ๊ปทัวร์โซนอินเดียนะครับที่กำลังเดินทางเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมินะออกจากโถง Exit B-Boy นะครับเซตนี้เป็นเซตพี่ๆผู้ชายล้วนนะฮะมากันเยอะพอสมควรเลย เอาละครับทุกคนวันนี้น่าจะได้เห็นบรรยากาศเย็นวันศุกร์บ่ายๆต่อเย็นวันศุกร์นะครับกับบรรยากาศการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิกันอย่างคับคั่งแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังเดินมาสู่กรุ๊ปทัวร์โซนจีนนะครับที่เดินทางเข้าไทยนะฮะมาเป็นอันดับหนึ่งต่อเนื่องจริงๆฮะต้องยอมเขาจริงๆ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Enjoy Holiday in Thailand นะครับทุกท่าน